감사합니다. 네, 감사합니다. 이렇게 늘 태국으로 오거나 아니면 또 다른 나라를 가도 늘 이렇게 저희를 위해서 통역해 주시는 분이 계시잖아요.
บอกตัวเองอ่ะอุนจิมา
ค่ะ ทุกๆครั้งไม่ว่าจะไปประเทศไหนเนี่ยก็จะไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือว่าไปประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะมีคน มีล่ามคอยช่วยแปลให้แบบนี้นะคะ
정말 너무 감사드리고요. 네.
ขอขอบคุณล่ามด้วยนะคะ
길진 않지만 하지만 저도 제 마음을 직접 전달해드리고 싶어서 짧게 준비했어요.
แล้วก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะพูดอะไรที่ออกมาจากใจของเขาเองด้วยก็วันนี้เตรียมอะไรมาสั้นๆนะคะ
짧지만 꼭 하고 싶은 말이어서 준비해봤는데 읽어드릴게요. ผมของคุณแฟนๆชาวไทยมากนะครับ ที่สร้างช่วงเวลาที่น่าประทับใจแบบนี้ ผมคิดถึงตัวคุณมากนะ แต่ตอนนี้ได้มาเจอกันแล้วดีใจจัง พวกเราจะแก่ไปด้วยกันและคิดถึงกันเสมอ สัญญากับผมได้ไหมครับ ผมรักทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ 네. 감사합니다. 이렇게 우리가 알고 지낸 시간이 이렇게 빨리 흘러갔지만 함께 이제 할 시간 더 많이 남았잖아요. 그 시간들도 나중에 돌아보면 빨리 또 지나가 있을 거예요. 그러니까 우리 항상 좋은 얘기 많이 하고 또 웃으면서 항상 기다리고 만나고 그랬으면 좋겠습니다. 네.
เขาบอกว่าตอนเวลาที่ได้รู้จักกันมาทั้งแฟนๆแล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็ได้รู้จักกันมาเป็นเวลานานแล้วแล้วก็เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเวลาที่จะยังอยู่ด้วยกันเนี่ยมีอีกยาวไกลมากเลยแล้วก็อยากจะให้ช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีๆนะคะแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีๆ
네, 아무튼 네, 여기 와주신 여러분들 오늘 정말로 감사하고요. 또 이렇게 멋진 공연 만들어주신 우리 또 모든 분들, 스태프분들도 정말로 다 감사드립니다.
แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะแฟนๆทุกๆคนเลยที่มาในงานในวันนี้ขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่านที่ช่วยสร้างทำให้งานวันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จด้วยนะคะ
네, 우리 처음에 이렇게 확 만나잖아요. 그러니까 우리 끝날 때도 확 이렇게 헤어질까요?
เขาบอกว่าตอนแรกจำได้ไหมคะตอนที่เริ่มงานเนี่ยทุกคนมีพลังกันยังไงก็ตอนจบงานเนี่ยก็ขอให้ทุกคนมีพลังแล้วก็เต็มที่นะคะ
파이팅! Thank you, ขอบคุณครับ.